เพื่อนๆ Good morning ไปออกกำลังกายกัน มีคนบอกว่า อยากได้หน้าท้องแบนๆ มาเลยค่ะ ไปเลย เดินด้วยง่ายๆ เดินเดินเดิน เดินเดินนะคะ ไปเลยไปเลยไปเลย เดิน เดินอยู่กับที่เดิน ใครเดินได้ทำตามตอนนี้เลยทำตาม Vivi ตอนนี้เลยจะเดิน เหมือนกับเราไปเดินที่ฟิตเนสเดิน เดินค่ะเดิน เดินให้ได้ทั้ง ใครเดินได้เป็นร้อยนี่ เหมือนกับเราท่าเดินเดินเดินอย่างเงี้ย เอาเร็วขึ้นมาอีกหน่อย เร็วขึ้นมาอีกหน่อย จะย่ำอยู่กับที่ถอยหลังก็ได้ ถ้าใครทำทุกวัน ง่ายๆที่บ้านทำทุกวันนะคะส่งหัวใจ อย่าไปนั่งเฝ้าแต่ <coughs> เอาไอ้กระดอกกระแดก I love you ยูทูบเบอร์หลายเด้อเข้านาน <coughs> อากาศเปลี่ยน Vivi ก็มีไอกระดอกกระแดกแต่ต้องออกกำลังกายสู้ค่ะสู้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 สำหรับคนที่มีคำถามว่าอยากหน้าท้องแบนๆ Vivi ทานเยอะนะคะ อาหารบ้านเราทานเยอะแต่เราก็ต้องออกกำลังกายเดินนี่ขยำกับที่เดินถอยหลังก็ได้ให้ได้20ครั้งนะคะออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนี่แหละไม่ต้องไปเสียเงินฟิตเนสหรอกค่ะ นี่สำหรับคนอยากแขนเรียว Vivi อยากแขนเรียว Vivi ไม่อยากมีเหนียงเหนียงเหนียงท้องเหนียง ได้ยังนับ1 2 3ใครได้ถึง100ให้เวลากับตัวเองให้เวลากับตัวเองนะคะ หุ่นดีหุ่นสวยทำเองทำเองทำเองนักเลงพอขยำขยำค่ะ เดินมันก็เราเดินรอบแต่เราเดินอยู่กับที่ไง เดินจังหวะเดินมันเราเดินรอบสระน้ำเป็น2-3 กิโลเดินรอบสระทำดูนะคะแกว่งแขวนไปด้วยเดินไปด้วยแกว่งแขวนไปด้วย แขนขยำขยำอยู่กับที่ เอาจนให้แบน ลดหน้าท้องด้วยวิธีเดินเดินเดิน เดินขยันอยู่กับที่นะคะ เดินเดินเดิน สไตล์ <laughs> เดินเดินเดิน โยกไปเดินไปเดินไปจน จะได้ประมาณ 20 ครั้งไหม เดินนะคะ เดินลดหุ่น ออกกำลังอยู่กับบ้านนี่ ใครที่ปวดสันหลังก็ก้มแล้วเอามือ ติดฝาผนังแล้วก็โยกลงเป็นตัว นะคะ จะได้ส่วนขาส่วนแขนลองไปทำดูนะคะเพื่อน ใครอยากสุขภาพดี ไม่ห่วงวิชานะคะ วิชา กาติส รักๆทุกคนทำเลยตอนนี้เลยทำ เดินเดินเดิน วิ่งวิ่งวิ่ง เราต้องรักสุขภาพตัวเองดีกว่าไป รักคน